เซ็กซี่ไม่แผ่ว เอมี่กลิ่นประทุมทำโซเชียลไฟลุก อวดหุ่นปังกับชุดแหวกขาผ่าลึกจนสามีต้องเข้ามาแซว เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยแซ่บไม่มีแผ่วจริงๆจ้าสำหรับนางเอกสาวเอมี่กลิ่นประทุม ภรรยาสาวของหนุ่มซีศิวัฒน์เพราะทุกครั้งที่สาวคนนี้ลงรูปก็มักจะเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะรูปที่อวดความเซ็กซี่ของเจ้าตัว บอกเลยว่าขายดีแบบสุดๆเพราะทั้งสัดส่วนและความเซ็กซี่พุ่งทะยานมากๆค่ะ ล่าสุดสาวเอมมี่ก็ทำเอาแฟนๆถึงกับร้องว้าวขึ้นมาเป็นแถว เมื่อเธอได้ลุกขึ้นมาถ่ายแบบสุดซี้ดกับชุดกางเกงสีแดงสุดแซ่บแหวกขาสูงถึงใจ พร้อมกับเสื้อเว้าช่วงเอวโพสท่านิ่งๆ เผยให้เห็นถึง body สุด clean กล้ามท้องน้อยๆจนสะกดสายตาคนดูให้แทบละไปไหนไม่ลงจริงๆค่ะ งานนี้นอกจากเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับจะเข้ามาคอมเมนต์ตะลึงในความสวยแซ่บของสาวเอมมี่แล้ว ทางด้านสามีหนุ่มซีศิวัฒน์ถึงกับทนไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าโอ้ยดี เรียกว่าแซ่บไม่เผื่อแผ่ใครเลยจริงๆจ้า